อันนี้อันนี้เป็นคลิปปีหกห้าวันที่แปด แปดทับหนึ่ง อ่าสองห้าหกห้า
เปิดลำโพง
เราเลยละรับ
เออเดี๋ยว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  กูจะหูจักว่าซองละพันห้าซองหมด
ซองละห้าพันละวะเราวะ
เออห้าซอง
หาโซ่
มันเลยเป็นสองหมื่นห้า
ซองละห้าพันสองซอง อ่า ฟังนะ
คือเงินพอเหลือ
คือเงินอะไร
มันบ่รับกันให้ตู้มามันได้
คำว่าเท่าเป็นหนี้มันเออกูกูจ่ายกูโอนให้เลย
กันยืมเราสามหมื่น
เออก็จังว่าละเออ
เงินเดือนตัวเด็กอ่ะ
คำมันคำมันทวงเงินสมีน่ะกูจ่าย
แล้วก็มีเรื่องเงินสามหมื่น
กูจ่ายให้เลย
เงินเดือนค่อยซื้อเอาอันนี้ เออ เราบอกกันเอาเดือนละห้าพัน
โอ้ซองหมดเลยวะ
อืมกูเห็นจักโซ่
จักเหลือ
พี่ขอคำตอบพี่เนี่ยพี่ขอคำตอบรู้ขึ้นว่าพี่ขอคำตอบนี่ล่ะ นี่ไหม
เรื่องเรื่องเงินห้าพันเรื่องเงินห้าพันแล้วมึงก็เอาไปขู่น้องมึงก็เอาไปขู่น้อง เออไม่ให้น้องออกมาพูด
ฉะนั้นแล้วนะครับผมรับหนุ่มนอนนาหนึ่งที่แถมเครื่องเล่น ดี วี ดี หนึ่งเครื่อง รับหนุ่มนอนนาหนึ่งที่แถมเครื่องเล่น ดี วี ดี หนึ่งเครื่อง รับหนุ่มนอนนาหนึ่งที่แถมเครื่อง ดี วี ดี หนึ่งเครื่องนี่
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ มีปัญหาอะไรเนี่ย เสียศูนย์พยายามที่จะยัดเงินไว้ ยัดเงินไว้ทุกอย่าง อืม รู้ไหมเสียศูนย์กูจะเปิดกูจะเปิดคลิปอะไร วันนี้ผมจะเปิดคลิปคลิปหนึ่งที่ เขาพยายามที่จะข่มขู่ เขาพยายามที่ข่มขู่น้องๆทุกคน เหมือนที่นาแตเคยเป็น เหมือนที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ อันที่จริงผมพอมีเงินไปจ่ายเขานะสี่หมื่นกว่าบาท แต่พอยายสมควรบอกว่าจะเอาเงินไปจ่ายไม่เอา แต่จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ขู่ ขู่น้องๆ ขู่ตอนที่มันไม่มีเงิน วันใดก็ตามถ้ามันไม่มีเงินกูจะขู่เอาแต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม มึงขู่ผิดคนแล้ว มึงขู่ใครรู้ไหมมึงขู่น้องฝน ยันฟังไปด้วยนะแล้วแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้ายันเอาประเด็นเรื่องของน้องฝนไปเล่นต่อ ก็ต้องขอบคุณ อีบลบาลสีด้วย เพราะน้องคนนี้เก็บความลับไปเยอะมาก มึงไม่ต้องมามึงต้องไม่ต้องอะไรหรอก จะพูดให้ให้ฟังเรื่องหนึ่งนะ <coughs> เอาเรื่องอะไรดีอ่ะ สา สาจะฟังเรื่องอะไร สาอยากฟังสาไม่ค่อยอยากจะฟังเรื่องกระสอบข้าวเท่าไหร่นะ สาไม่อยากฟังเรื่องที่นั่งคุยกันอยู่ในนั้น เรื่องซอง ที่มีเงินอยู่ในนั้นเท่าไหร่ สิ่งที่อีสากลัวที่สุดอีศูนย์อีเสียศูนย์กลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหม กลัวที่จะมีปัญหากับคนอยู่ในครอบครัวนี่แหละ เดี๋ยวจะ พอดีชาร์จแบตพอดีผมชาร์จแบตโทรศัพท์มันมันจะมีเครื่องนี้อยู่ จะมีเครื่องนี้ แล้วก็เครื่องนี้ แล้วก็เครื่องนี้เครื่องนี้ ที่บันทึกไว้เป็นเป็นเครื่องที่ เอ่อ ก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิต อันนี้จะเป็นเครื่องนี้ อันนี้เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่นานแล้วเอาไว้เก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่ตั้งแต่ร้านยังเด็กๆอยู่ แต่วันนี้จะเปิดเครื่องนี้นิดหน่อย ผมจะเปิดคลิปนี้ให้ฟัง ผมเชื่อว่าเสียศูนย์จะฟังคลิปนี้อยู่ แล้วมึงเข้าใจว่ามันคือเรื่องอะไร คลิปนี้บันทึกไว้วันที่แปด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ อ่าวันที่แปดเดือนหนึ่ง สองห้าหกห้า กูจะกูจะเปิดคลิปนี้ให้ฟัง ทำไมผมต้องเปิดคลิปนี้เหรอมันเกี่ยวกับเรื่องซองขาว มันเกี่ยวกับเรื่องเงินซองขาวนั้น เออ <laughs> ปากดีปากดีแล้วก็เปิด <laughs> โอ้ มันมันมีเยอะอยู่นะ สี่ศูนย์มีมันมีเยอะอยู่นะเนี่ยเออมันมีมันมีหลายคลิปอยู่นะ มีเยอะอยู่นะเออเยอะอยู่นะ <laughs> ประมาณยี่สิบคลิปอ่ะ เปิดคลิปนี้ก่อน อันนี้อันนี้เป็นคลิปปีหกห้าวันที่แปด แปดทับหนึ่ง อ่าสองห้าหกห้า
เปิดลำโพง
เราเลยละรับเลย
เออเดี๋ยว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  กูจะหูจักว่าซองละพันห้าซองหมดเลย
ซองละห้าพันละวะเราวะ
เออห้าซอง มันเลยเป็นสองหมื่นห้า
ซองละห้าพันสองซอง อ่า ฟังนะ
คือเงินพอเลย
คือเงินอะไร
มันบ่รับก็ให้โทรมาหาทนาย
คันว่าเท่าเป็นหนี้มันเออกูกูจ่ายกูโอนให้เลย
กันยืมเราสามหมื่น
เออก็จังว่าละมึง
เงินเดือนตัวเด้สั่น
คันมันคันมันทวงเงินซำนี้น่ะกูจ่าย
แล้วก็มีเรื่องเงินสามหมื่น
กูจ่ายให้เลย
เงินเดือนค่อยซื้อเอาอันนี้ เออ เราบอกกันเอาเดือนละห้าพัน
โอ้ซองหมดเลยวะ
อืมกูบ่เห็นจักโซ่
จักเหลือ
พี่ขอคำตอบพี่เนี่ยพี่ของคำตอบลุกขึ้นว่าพี่ขอคำตอบด้วยล่ะ นี่ไหม
เรื่องเรื่องเงินห้าพันเรื่องเงินห้าพันแล้วมึงก็เอาไปขู่น้องมึงก็เอาไปขู่น้อง เออไม่ให้น้องออกมาพูดไม่ให้น้องออกมาพูด <laughs> กูนี่บันทึกไว้อยู่เนี่ยเออ
นี่มันเท่าว่อ มีแมันเท่าว่อแต่ว่าฮะ
ก็เราเอาเพนเหลือมาจะซื้อเดือนสองละห้าพัน
มันว่า
เนาะมันบ่ได้มีจักเทื่อคันเงินเดือนก็บ่ให้ได้
เออ
ทีนี้ สิ่งที่มันพูดสิ่งที่มันพูดเนี่ย ผมจะบอกอะไรให้นะ ใครก็ตามใครก็ตามถ้า ถ้าไอ้นี่ให้ตังไปแล้วเนี่ยมันก็จะทวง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 อยู่นั่นแหละ เออ <laughs> เข้าใจไหมเสียศูนย์ อันนี้น้ำจิ้มนะ อันนี้น้ำจิ้มคืออะไรรู้ไหม พอวันที่ไปมุกดาหาร ไปมุกดาหารเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะพูดมันก็จะพูดทวงบุญคุณเรื่องเงินซองขาวตลอด พูดทวงบุญคุณเรื่องเงินซองขาวตลอด เข้าใจไหมล่ะ แล้วก็คนอยู่ในครอบครัวเนี่ยจะไปหาพ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอกก็ไม่ได้ มันก็จะบอกว่าเฮ้ย ใครได้เงิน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  แล้วก็จะรีบไปทวงบุญคุณเรื่องว่าใครให้เงินใครบ้างตอนนั้นเนี่ย เสียศูนย์ขายของได้เยอะ ห้าวันหกวันหรือสิบวันสองแสนสามแสนเขาได้ แล้วน้องๆเนี่ยณตอนนั้นไม่มีรายได้อะไรเลย น้องๆไม่มีรายได้อะไร ก็เลยหยิบยืม ยืมเงิน ของอีเสียศูนย์ เขาคงไม่คิดอะไรมากบอกมึงมีเงินตั้งตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย น้องๆไม่คิดอะไรแต่มึงก็จะพยายามคอมเมนต์ ดักคอยบ้าง มึงพิมพ์มาในไลน์มึงพิมพ์มาในไลน์มึงรู้ไหมมึงพิมพ์มาในไลน์ ทวงอะไรรู้ไหม ทวงหนี้เงินทวงหนี้เงินจากใครรู้ไหมทวงหนี้เงินจากน้อง สามหมื่นสาม มึงทวงหนี้กูสี่หมื่นจะไม่พอมาทวงทวงหนี้ แต่สิ่งที่ตกลงกันไว้คืออะไรรู้ไหมมันคนละเรื่องในสิ่งที่มึงพูด เขาจะไม่เสียศูนย์ มึงเป็นคนอย่างนี้ไง เสียศูนย์เป็นคนแบบนี้ จะเอาเงินฟาดหัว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 ไว้ เขาจะเอาเงินเอาเงินให้เอาให้เลยนะ ตอนเอาให้เนี่ยไม่ได้คิดอะไร เอาให้เลยเอาให้เลยตอนที่เอาให้ แล้วน้องๆก็จะบอกว่าโอเคยืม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  เออ เดี๋ยวถึงวันหนึ่งมึงมาทวงไง แล้ววันหนึ่งมึงมาทวง ทำไมเหรอ เสียศูนย์จำอะไรได้ไหม จำอะไรได้หรือเปล่า มีสติสตังหรือเปล่า วันนั้นที่เราอยู่ที่บ้านของน้าต่าย อยู่บนบ้านของน้าต่าย ตอนนั้นมีใครบ้าง ตอนนั้นมีน้าแต่ มีน้องฝน และก็สองผัวเมีย แล้วก็สองผัวเมีย มึงก็รู้นี่ เสียศูนย์ก็รู้ว่าณตอนนั้นคือน้องฝนเนี่ย น้องฝนจะต้องมาช่วยงานมานะมานี่ มึงก็เข้าใจ แล้วณตอนนั้นคือน้าแต่เนี่ย ช่วงใน เกิดเรื่องน้องหายเนี่ย ผมไม่ได้ขายของเลย เขารู้ เออเขารู้ นะแต่จะต้องจะต้องใช้เงิน เพื่อจ่ายค่างวดรถเพื่อจ่ายนั่นนี่ แต่เขาแบบเออมึงต้องยืมมึงต้องจ่ายกูนะ แต่เงินที่มึงเอามาให้ยืมเงินใคร นะแต่ก็ยืมเงินสี่หมื่น นะแต่ก็ยืมเงินสี่หมื่น น้องฝน สามหมื่น เพราะอะไรรู้ไหม ให้เงียบ ถ้าถ้านาแต่ออกมาพูด ออกมาพูดในแนวนี้นะมันก็จะโทรมาหายายสมควร แล้วมันก็จะบอกว่ามึงเป็นหนี้กูสี่หมื่นนะ ถ้านาฝนออกมาพูด มึงเป็นหนี้กูสามหมื่นนะ เออ ทำไม น้าฝนต้องโดน ต้องโดนทวงเงินสามหมื่น ทำไมน้าแต่ต้องมาทวงไอ้เงินสี่หมื่นสี่หมื่นเนี่ย ทวง ไม่ต้องการอยากจะได้คืนหรอก แต่ทวงเพราะว่าต้องการให้มึงเงียบ ต้องการให้มึงเงียบ มึงต้องเงียบมึงต้องหุบปาก ไอ้ฝนอย่าลืมนะ มึงเป็นหนี้กูสามหมื่นนะมึงต้องเงียบ แต่เงินสามหมื่นของน้องฝนน่ะณตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือผมเคลียร์ให้ นะแต่ในเคลียร์หนี้ให้น้องฝนเลยกับมึงเนี่ย มึงก็เลยไม่ไม่ไปพูดมึงก็เลยไม่ไปแตะน้องฝนเลย เพราะกูเป็นคนเคลียร์เงินให้สามหมื่น มันนานมาแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะมันสองสามปีมาแล้ว แต่ของน้าแตเนี่ย มันก็อย่างเงี้ยอย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละ กูจะให้มึงก็ไม่เอาเอาของไปให้ก็ไม่เอา วนอย่างเงี้ย ถามว่าในสิ่งที่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรที่ท่านฟังอยู่เนี่ย มันมีอะไรเข้ามาเป็นตัวเชื่อมเหรอ คือเงินไงครับ เงิน มันคือเงินเข้ามาเป็นตัวเชื่อมเพราะณตอนนั้นทุกคนไม่มีรายได้อะไรเลยอยู่ในครอบครัว เพราะมันอยู่ในเหตุการณ์ณตอนนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ ยังมีความเป็นคนอยู่ มันนอกเหนือจากคำว่าเงินคือ เราเป็นมนุษย์ รู้จักผิดชอบชั่วดีไงณตอนนั้นเสียศูนย์ต้องเข้าใจด้วยว่าเราอยู่ด้วยกันสี่คน มันคือจุดเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นแห่งการแตกแยก เสียศูนย์ไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปทุกวัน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 เพื่อ รับทราบข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้าง แล้วผมก็เข้าใจมาโดยตลอด เพราะน้าแต่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเป็นคนแบบนี้นะ ผมจะเป็นคนง่ายเป็นคนแบบเอออะไรก็ได้พาไปนั่นไปนี่สบายสบาย น้องฝนก็เหมือนกัน แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณเลย ผมก็เลยพยายามเก็บข้อมูลหลายๆอย่าง ที่มันเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่กล้าพูดอะไรมากมาย เพราะไม่เคยคิดว่า เสียศูนย์จะเล่นอย่างนี้กับน้าแต่ ว่าถ้าใครก็ตามเอาเรื่องพวกนี้ออกมาพูดมึงโดนแน่มึงจะฟ้องกูจะกูจะฟ้องมึงผมไม่เคยคิด จากนั้นเราสี่คนก็ได้นั่งคุยกันอยู่บนบ้านของน้าต่าย ส่วนน้าต่ายน้าเสริมมึงไม่เรียก เสียศูนย์อ้างว่าอยากจะคุยกับน้าแต่และก็น้าฝน สองคน แล้วขอคนที่เปิดใจรับฟังเรื่องพวกนี้ ถูกต้องใช่หรือไม่ ถ้าใครไม่เปิดใจรับฟัง ไม่ต้องขึ้นไปบนบ้านน้าต่าย อ่ะทำไมต้องเป็นบ้านน้าต่ายทำไมไม่เป็นบ้านของ อีเสียศูนย์เพราะบ้านของอีเสียศูนย์หรืออีศูนย์เสียอีสาวิตรีเนี่ย ก็นักข่าวนอนอยู่เต็มบ้านอยู่นะ ไม่ได้